รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อาชีพออนไลน์วันนี้พบกับผมครูอ้ำสกลภักดิ์เพชรรายุทธพันธ์ กับเรื่องของอนาคตประเทศไทยกับอาชีพ ไอ ที เราจะมาพบกันที่ดิจิตอลทีวีช่อง ห้าสิบสอง และ ETV ทั้งหมด สิบสาม ครั้งด้วยกัน ประเทศไทยเนี่ยเราเราอยากก้าวเข้าไปสู่คำว่า สี่จุดศูนย์ มาสักพักแล้วครับ เราทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์ แต่ทีนี้ผมวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์ คืออะไรกันแน่ครับ โดยผมจะขอเริ่มต้น จากการพูดว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยสำคัญ กับคนเรายังไงนะครับ ประเทศไทยกับการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมด หกสิบหก ล้านคน ประเทศไทยเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตประมาณ หกสิบ ล้านคน หรือคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด นะครับ คนไทยเนี่ยใช้เวลาเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอันดับที่ ห้า ของโลก หรือมากกว่าวันละ เก้า ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาครับเราเนี่ยมีการสั่งของออนไลน์มากขึ้นกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ฉะนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยสำคัญต่อประเทศไทยมากๆครับ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับแบ่งเป็น สาม ข้อ คือ หนึ่ง ด้านการศึกษา ช่วยให้คนสามารถศึกษาออนไลน์ได้ ด้านธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจทางด้านต่างๆครับ ด้านความบันเทิง เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเราเนี่ยใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงได้บ้างนะครับ อาชีพที่มาพร้อมอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยครับเราสามารถหาเงินกับอินเทอร์เน็ตได้โดยมีหลายอาชีพที่เกิดใหม่ด้วยกัน หนึ่ง อินฟลูเอนเซอร์ บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์เนี่ยครับก็สามารถหารายได้จากอินเทอร์เน็ตด้วยเช่นกัน หรือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับการรับส่งสินค้า การขายอาหารผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยครับ เป็นอาชีพที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งอาชีพด้วยกันครับ ธุรกิจที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการหารายได้ครับเรามีในประเทศไทยมีธุรกิจหลายธุรกิจที่เราเนี่ยใช้หารายได้ เอาที่ธุรกิจที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับเช่นพวก Grab Food Panda หรือว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram อันนี้คือธุรกิจที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการหารายได้นะครับ ทีนี้ Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเนี่ย จะเริ่มต้นจะแบ่งตามเป็นรายได้ต่อหัวของประชากรประเทศไทยและเพื่อนบ้านนะครับ เมื่อเราเนี่ยมาดูว่าประชากรไทยมีรายได้เฉลี่ยเท่าไหร่และเพื่อนบ้านเท่าไหร่เนี่ยครับเราก็จะรู้ว่าทำไมเราถึงอยากก้าวเข้าไปสู่คำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ อันนี้รายได้ของประชากรในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ เทียบกับปัจจุบัน ซึ่งเดี๋ยวผมแปลงเป็น เป็นค่าเงินบาทให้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 ทุกคนได้เห็นกัน รายได้ต่อหัวประชากรเนี่ยครับในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ ประเทศจีนเนี่ยมีแค่ เก้าพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ปัจจุบันเนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนจีนนะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อปีนะครับ ประเทศ เกาหลีใต้ดีกว่า เกาหลีใต้เนี่ยครับเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยมีรายได้เฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อคน แต่ปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท ส่วนประเทศไทยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย เราเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยอยู่แค่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อปีนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับรายได้เฉลี่ยของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทต่อปี ซึ่ง เราเนี่ยจะสามารถจำแนกรายได้ตามประเทศเนี่ยครับว่ามีกี่ประเภท มีทั้งหมด สี่ ประเภทครับ ประเทศที่มีรายได้ต่ำเนี่ยครับคือรายได้ประชากรต่อหัวเนี่ย น้อยกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อปี ส่วนระดับปานกลางเนี่ยครับ ปานกลางถึงต่ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี รายได้ ประเทศที่มีรายได้ปานกลางถึงสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีนะครับประเทศที่มีรายได้สูงนะครับ คือมากกว่า สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี ทีนี้เราลองเทียบประเทศไทยครับประเทศไทยเนี่ย รายได้เฉลี่ยต่อหัวณปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทต่อปี เราเนี่ยอยู่ในเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีรายได้ปานกลางจนเกือบสูง ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยครับ เราเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีรายได้ปานกลางเนี่ยมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ปี เราไม่สามารถก้าวไปสู่ในประเทศที่มีรายได้ระดับสูงได้ด้วยด้วยเหตุใดครับตอนนี้เราก็มีคำศัพท์คำหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือ กับดักรายได้ปานกลางครับ กับดักรายได้ปานกลางคืออะไรรายได้ปานกลางเนี่ยคือประเทศที่อยู่ในกลุ่มรายได้ปานกลางไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้เข้าไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงได้ต้องติดอยู่กับระดับรายได้ปานกลางเนี่ยเป็นระยะเวลานาน ซึ่งเราก็จะมีสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยครับถึงติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลางสาเหตุที่ประเทศไทยติดกับในกับดักรายได้ปานกลางนะครับมีหนึ่งคือวิกฤตเศรษฐกิจครับวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยครับ เป็นกับดักรายได้ปานกลางที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถก้าวจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงได้ ส่วนเรื่องที่สองก็คือนวัตกรรมครับ ประเทศไทยเนี่ยครับยังไม่มีนวัตกรรมอะไรที่เป็นของตัวเองมากนัก เราอยู่ในประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่ สามนะครับก็คือสังคมผู้สูงอายุ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยครับเริ่มจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วทำให้วัยแรงงานเนี่ยครับเริ่มมีน้อยลง รายได้เฉลี่ยต่อหัวจึงน้อยลงทำให้เราเนี่ยไม่ก้าวเข้าไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูง สี่ครับบุคลากร เราบุคลากรในประเทศไทยเนี่ยครับยังขาดองค์ความรู้ยังขาดบุคลากรที่มีคุณภาพ หรือขาดบุคลากรที่ในอาชีพสำคัญที่สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศไทยได้ครับ ทีนี้เราผมขอมาพูดบริษัทระดับโลกของประเทศที่มีนวัตกรรมนะครับ หรือประเทศที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไปอยู่ในประเทศที่ สี่จุดศูนย์ แล้ว เป็นยังไงประเทศไทยเนี่ยเรายังขาด อะไรในตรงนี้นะครับ อันนี้คือ Best Global Brand ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แบรนด์ที่มีอันดับมูลค่าอันดับหนึ่งก็คือบริษัท Apple อันดับสองเนี่ยครับคือ Google อันดับสามเนี่ยครับ Amazon อันดับสี่เนี่ย Microsoft อันดับห้าเนี่ยครับ Coca-Cola อันดับหกคือ Samsung อันดับเจ็ดคือ Toyota อันดับแปดเนี่ยครับคือ Mercedes-Benz อันดับเก้าเนี่ยครับ McDonald's อันดับอันดับสิบเนี่ยครับ Disney เห็นไหมครับว่าในสิบข้อเนี้ยครับ ไม่มีประเทศไทยอยู่เลย เป็นประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศทางอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เดี๋ยวผมขอจะผมจะไล่แบรนด์แต่ละประเทศให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีแบรนด์อะไรที่เราคนไทยทุกคนเนี่ย ใช้อยู่และรู้จักกันดี เริ่มด้วยที่ประเทศอเมริกานะครับ แน่นอนครับ บริษัทอันดับหนึ่งก็คือ Apple สอง ครับ Google คือบริษัท Search Engine ที่เราทุกคนเนี่ยครับ แทบจะทุกคนในประเทศไทยดีกว่าที่ได้ใช้บริการของเขา สาม ครับ คือ Microsoft Microsoft เนี่ยก็เกินครึ่งครับ เราก็ใช้ระบบปฏิบัติการของ Microsoft อยู่ สี่ ครับ แน่นอนครับ Coca-Cola ครับ ก็น้ำอัดลมที่เรากินกันทั่วไปเนี่ยแหละครับ ห้า ครับ Amazon ครับ เป็น เอ่อ เป็นเว็บไซต์ซื้อขายของ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของบริษัท Amazon ซึ่งเป็นบริษัทที่น่าสนใจอีกบริษัทหนึ่งทีเดียวครับ ข้อหกนะครับ คือ Facebook อันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องมี Facebook แล้วก็ใช้อย่างแน่นอนครับ อันดับที่เจ็ดครับ แน่นอนครับร้านกาแฟครับ Starbucks ครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ คนไทยก็หลายๆคนก็เป็นแฟนตัวยงของ Starbucks นะครับ อันดับแปดครับ McDonald's ครับ ก็เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เราทุกคนเนี่ยก็เคยทานกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ ก็เป็นบริษัทที่ อยู่ในระดับโลกที่ทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยรู้จักกันดี เดี๋ยวผมขอไปประเทศลองเปลี่ยนประเทศเราไปดูทางญี่ปุ่นบ้างดีกว่า อันดับหนึ่งครับคือโตโยต้าครับ โตโยต้าเนี่ยก็เป็นบริษัทที่คนไทยรู้จักกันดี สองคือ Honda ครับ ก็รถยนต์เหมือนกัน สาม บริษัทนิสสัน ก็ยังอยู่ในรถยนต์อยู่ครับ บริษัทที่สี่ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยก็คือ Uniqlo ก็คือเสื้อผ้าครับ อันนี้ก็ขายหลายประเทศทั่วโลกเหมือนกัน อันดับที่ห้าครับเป็นเป็นเกมครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคือช่วงโควิดนะครับ เกมที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ก็ Nintendo ครับ ทุกคนก็หาซื้อมาเล่นกัน อันดับที่หกครับคือ Subaru ครับ ก็เป็นรถยนต์นะครับ เจ็ดคือ Canon ก็คือกล้องดิจิตอลทั่วไปที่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 เราใช้ที่ช่างภาพใช้อย่างเงี้ยครับ แปดครับคือ Sony ครับ Sony ตอนนี้รายได้หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เกม แล้วก็กล้องดิจิตอลนะครับ แต่เขาก็อาจจะมี แต่เขาก็มีธุรกิจอื่นของเขาอีกเช่นกัน เดี๋ยวผมขอข้ามไปประเทศอื่นบ้าง ประเทศจีนดีกว่าครับ บริษัทใหญ่ๆที่เรารู้จักกันดีเนี่ยครับของประเทศจีนเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนครับทุกคนรู้จักหัวเว่ยครับ Oppo ครับ Oppo เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นบริษัทของเกาหลีด้วยชื่อด้วยการสร้างภาพลักษณ์ แต่จริงๆแล้ว Oppo เป็นของจีนครับ Haier ครับ Haier เนี่ยก็เป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ หลายๆบ้านตอนนี้ก็เริ่ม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 ใช้กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นตู้เย็น ครับผม Lenovo ครับเป็นบริษัทคอมนะครับ Xiaomi ครับ Xiaomi ก็ ตอนนี้ทุกๆคนก็เริ่มใช้ Xiaomi กันมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ขายทุกอย่างครับ เครื่องฟอกอากาศ ไม้ถูพื้น ม็อบดันพื้น เครื่องแคะหู อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ Xiaomi ก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับ หกครับ อาลีบาบาครับ อาลีบาบาเนี่ยก็คือ บริษัทขายของออนไลน์เช่นกันครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มมาลุกในตลาดไทยมากขึ้น เจ็ดครับ ที ซี แอล ครับ ก็ ที่เราเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ พวกทีวีหรืออะไรแบบนี้ครับ ก็เป็น เป็น บริษัทของประเทศจีนเช่นกัน บริษัทที่แปดครับที่ผมจะพูดครับ เป็นบริษัทที่มาแรงมากๆในยุคนี้ครับ คือเป็น ในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับ ผมว่าร้อยละสามสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยต้องมีแอปนี้ครับ คือ TikTok ครับ เป็นแอปเป็นแอปพลิเคชันครับ product ของเขาคือแอปพลิเคชันที่อยู่บนโทรศัพท์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS เนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้ TikTok เป็น สังคมออนไลน์อีกสังคมหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดูวิดีโอได้อย่างรวดเร็ว ทำไวรัลคลิปได้อย่างรวดเร็ว ครับผม เดี๋ยว ประเทศต่อไปที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็คือ ประเทศเกาหลีใต้ครับ บริษัทหลายๆบริษัทของเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่เรารู้จักกันดีเช่นกันครับ หนึ่งครับ ซัมซุงครับแน่นอนครับเราทุกคนรู้จัก บริษัทซัมซุง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ ตู้เย็นไมโครเวฟหรือว่าจะเป็น แอร์ก็บริษัทซัมซุงครับ อันนี้เนี่ยครับเป็นบริษัทที่มีรายได้มากที่สุดของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ครับ สองครับ ไลน์ครับ คือ ไลน์ เนี่ยครับ มาจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่ง เราทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยครับก็ยังใช้ ไลน์ อยู่ เราทุกคนหาเงินจาก ไลน์ เราทุกคนต้องมี ไลน์ แอดบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยครับ ไลน์ แอดก็คือเป็นสิ่งสำคัญ หรือว่าเอ่อหลายๆคนเนี่ยครับก็จะมีพวกการสะสมแต้มสมัครสมาชิกผ่าน ไลน์ ซื้อสติกเกอร์ทำสติกเกอร์ขายบน ไลน์ ครับก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน สามครับคือ Hyundai ครับก็บริษัทรถยนต์นะครับสี่ครับ Kia ครับ รถยนต์เช่นกันครับ ห้าครับ แอล จี ครับ แอล จี ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับหกครับ Fila ครับ Fila เนี่ยเป็นพวกเสื้อผ้าแบรนด์แฟชั่นที่วัยรุ่นทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็เป็นสิ่งที่วัยรุ่นทุกคนก็แทบจะอยากได้ครับ เจ็ดครับ Innisfree ครับเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของเกาหลีนะครับอันนี้ผมว่าสาวๆหลายๆคนก็รู้จักกันดีเช่นกันครับ แปดครับวง บี ที เอส จริงๆวง บี ที เอส นะครับก็สามารถหารายได้เข้าประเทศเกาหลีใต้ได้มากมากพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ประเทศไทยนะครับเราก็อยากจะมีบริษัทระดับโลกกับเขาบ้างที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกรู้จักเราทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกรู้จักเราทำให้เราเนี่ยครับมีรายได้มากขึ้น ก็เลยเกิดคำนี้ขึ้นมาครับ Thailand สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ คืออะไร เดี๋ยวผมจะขอไล่เริ่มจาก Thailand ยุคแรกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไล่ประเทศไทยจากเริ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ ประเทศไทย หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยครับเน้นเน้นเกษตรกร เป็นหลักเช่นการผลิตและขายพืชไร่พืชสวนปลูกหมูเลี้ยงไก่ ก็คือค้าขายพวกเกษตรกรรมเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยครับ ประเทศไทยในยุค หนึ่งจุดศูนย์ นะครับคืออะไร ประเทศไทยในยุค หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยครับเน้นเกษตรกรเป็นหลัก เช่นการผลิตการขายการเลี้ยงสัตว์ พวกหมูไก่ ทำไร่ทำนา ขายสินค้าเกษตรกรรมแบบนี้ครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงยุคที่เป็นยุค สองจุดศูนย์ บ้างประเทศไทย สองจุดศูนย์ คืออะไร ประเทศไทย สองจุดศูนย์ นะครับเน้นพวกอุตสาหกรรมแต่เป็นอุตสาหกรรมเบาครับเช่นพวกการผลิตเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าเครื่องดื่มเครื่องประดับ กระเป๋าเครื่องนุ่งห่มแบบนี้ครับ ต่อมาก็คือยุคประเทศไทย สามจุดศูนย์ ก็คือยุคที่เราอยู่ในณปัจจุบันครับ ยุคที่เราอยู่ในณปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นยุค Thailand สามจุดศูนย์ ละกัน เป็นยุคอุตสาหกรรมหนักครับ เน้นการส่งออก การผลิตและการส่งออก เช่นการส่งออกเหล็กกล้า รถยนต์ การกลั่นน้ำมัน แยกก๊าซธรรมชาติ ปูนซีเมนต์ แต่ประเทศไทยเนี่ยครับ ยุคที่ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ เนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในรายได้ปานกลางอยู่ เราจึงต้องรีบพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้เพื่อให้คนไทยเนี่ยครับมีรายได้มากขึ้น และเราจะได้เข้าไปสู่ในประเทศประเทศไทย สี่จุดศูนย์ คำถามคือประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยคืออะไร เราต้องการขายอะไรกันแน่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับก็คือลดการพึ่งพาจากต่างชาติ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม คือเราเนี่ยครับอยากจะมีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง ลดการพึ่งพาจากต่างชาติ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย เน้นการเปลี่ยนจากการที่เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยครับไปสู่การบริการให้มากขึ้น มีบริษัทระดับโลกมากขึ้น ค้าขายกับต่างชาติมากขึ้น ทีนี้การที่เราจะไปประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ได้เนี่ยครับ เราก็จะมีอาชีพที่สำคัญ อาชีพที่สำคัญในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาให้ให้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ได้ลองดูกัน หนึ่งครับคือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ สองครับนักวิเคราะห์ข้อมูล สามครับนักออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้งานหรือที่เรียกกันว่า ยู เอ็กซ์ นะครับ สี่ นักออกแบบ User Interface ครับหรือที่เรียกว่า ยู ไอ ห้า นักวิเคราะห์ความปลอดภัยของข้อมูล นั่นหมายความว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเราทุกคนต้องต้องปลอดภัย การโอนเงินออนไลน์แบบนี้ครับ เราต้องมั่นใจได้ว่าระบบของเราเนี่ยปลอดภัย มี Security ที่ที่ดี อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือสถาปนิกเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ ทีนี้ผมเนี่ยจะขอพูดในเรื่องของนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วกันนะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยหลายๆคนก็ตอนในตอนเด็กๆเนี่ยครับเราก็รู้กันว่าพ่อแม่ถามอยากเป็นอะไรเราก็เอออยากเป็นหมอครับ อยากเป็นตำรวจครับ อยากเป็นทหารครับ น้อยคนมากครับที่จะตอบว่าผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ อยากเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยคืออะไร รายได้เท่าไหร่ทำไมเราถึงไม่ไม่มีอาชีพนี้ที่เราจะอยากเรียนหรืออยากเป็นในอนาคต รายได้ของพัฒนานักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เด็กจบใหม่เนี่ยครับไร้ประสบการณ์เลยเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สูงในทีเดียวเลยนะครับสำหรับนักพัฒนาที่ทำอาชีพนี้มาสัก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยครับเราจะเรียกว่า Junior Developer ซึ่งเขาเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าทำไปสัก สาม ปีถึง ห้า ปีเนี่ยครับจะเรียกว่า Senior Developer ก็จะมีรายได้ตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาท แต่ถ้าเราเป็น Project Manager เนี่ยครับเราจะมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้สูง แล้วก็เป็นอาชีพที่ประเทศไทยเนี่ยต้องการอีกเยอะมากครับ ถามว่าเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยครับยากหรือเปล่าหลายๆคนก็มาถามนะครับว่าเออเนี่ย เด็กยังเด็กเกินไปหรือเปล่ายัง อายุมากเกินไปหรือเปล่าที่จะเริ่มเรียนรู้อย่างเงี้ยครับผมจะมายกตัวอย่างของโปรแกรมเมอร์ง่ายๆให้ทุกคนได้เห็นภาพกันนะครับ คนแรกที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์ที่อายุน้อยที่สุดในโลก เขาเนี่ยครับชื่อมูฮัมหมัด ฮัมซา อายุเพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเอง เขาสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ที่อายุน้อยที่สุดในโลกได้ โอเคครับเรามีโปรแกรมเมอร์ที่อายุน้อยที่สุดในโลกแล้วเราก็จะไปดูว่าโปรแกรมเมอร์ที่อายุมากที่สุดในโลกเนี่ยครับ คือใคร นี่ครับผู้หญิงคนนี้ครับเป็นโปรแกรมเมอร์ ที่อายุมากที่สุดในโลก เขาอายุเท่าไหร่ครับ เขาอายุแปดสิบห้าปีครับ เป็นคนญี่ปุ่นครับเขาเนี่ยพัฒนาเกม ไฮเนดะที่อยู่บน iOS ก็คือเขาบอกว่าเกมปัจจุบันเนี่ยครับมันเป็นเกมที่ไม่มีเกมสำหรับผู้ใหญ่เลยเขาก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเกมสำหรับผู้ใหญ่อันนี้ยังยังอยู่บน Apple Store นะครับเราเราสามารถเข้าไปโหลดกันได้ ความต้องการโปรแกรมเมอร์ในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคนบอกไว้ว่าเราเนี่ยต้องการโปรแกรมเมอร์ทั้งหมดหนึ่งล้านคน แต่ปัจจุบันเนี่ยครับเราสามเรามีโปรแกรมเมอร์เพียง ห้าหมื่น คน และประเทศไทยเนี่ยครับสามารถผลิตโปรแกรมเมอร์ได้แค่ สองพัน คนต่อปี ซึ่งหมายความว่า อาชีพเนี่ยครับเป็นอาชีพที่เราต้องการมากๆทีนี้ผมขอพูด จี ดี พี ประเทศไทยบ้างนะครับ ประเทศไทยเนี่ยครับมี จี ดี พี ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอเล่าไปเรื่อยๆนะครับทีละบริษัทที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเกี่ยวอะไรกับ จี ดี พี ประเทศไทยทำไม ทำไมบริษัทซอฟต์แวร์พวกนี้ถึงสำคัญกับประเทศไทย จุดเริ่มต้นของบริษัทระดับโลกนะครับเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างของ โปรแกรมหรือว่าบริษัทระดับโลกเนี่ยว่าเขาเนี่ย เริ่มมาได้ยังไงเขาเนี่ย มีความสำเร็จได้ยังไง บริษัทแรกครับครับ คือ Instagram ทุกคนเนี่ยครับรู้จัก Instagram แน่นอนหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยเล่น Instagram ปัจจุบันเนี่ยครับ Instagram เนี่ยเปิดเวอร์ชันแรกมาให้ดาวน์โหลดในปี สองพันสิบ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมีแค่ระบบ iOS สองปีต่อมาเนี่ยครับเริ่มให้บริการในระบบ Android ปัจจุบัน Instagram เนี่ยครับมีผู้ใช้งานมากกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบัญชี ประเทศไทยเนี่ยครับมีมากกว่า สิบสอง ล้านบัญชีคือหลายๆคนเนี่ยก็เล่น Instagram แต่ถามว่า Instagram เนี่ยมีมูลค่าบริษัทเท่าไหร่ จำได้ไหมครับว่า Instagram เนี่ยถูกสร้างมาเมื่อปี สองพันสิบ เมื่อปี สองพันสิบสอง อะครับ Facebook ขอซื้อไปมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ตอนที่ Facebook ขอซื้อบริษัท Instagram ไปเนี่ยครับ Instagram มีพนักงานแค่ สิบสาม คน แถมยังไม่สามารถทำรายได้ได้ด้วยสักบาทเดียว แต่ Facebook ก็ก็ยอมซื้อในราคา หนึ่งพัน ล้านเหรียญ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับมูลค่าของ Instagram เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือ Facebook ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทีเดียวครับ บริษัทต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือ Facebook Facebook เนี่ยก่อตั้งด้วยก่อตั้งผู้ก่อตั้งคือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กทุกคนรู้จักกันดี เขาเนี่ยก่อตั้งตอนที่อายุ ยี่สิบ ปีครับ ตอนแรกเนี่ยครับเริ่มต้นที่ใช้ในมหาลัย แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ เนี่ยครับก็เริ่มให้คนทั่วไปใช้งาน ปัจจุบันเนี่ยครับ Facebook มีผู้ใช้งานมากกว่า สองพันหกร้อย ล้านบัญชี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นปีที่ เราเนี่ย เป็นปีที่ Facebook เนี่ยเริ่มให้คนทั่วไปเนี่ย ได้สมัครเพื่อมาใช้กัน เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย Facebook มี user ใหม่เฉลี่ยต่อวันคือ สองแสน บัญชีต่อวันเลยนะครับ ซึ่งเป็นรายได้มูลค่ามหาศาล ปัจจุบันเนี่ยครับ Facebook เนี่ยประเทศไทยเนี่ยครับมี Facebook ทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านบัญชี ประเทศไทยมีผู้ใช้ Facebook มากเป็นอันดับ แปด ของโลก เป็นเพศชาย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านบัญชี และเพศหญิงอีก ยี่สิบสอง ล้านบัญชี ทีนี้ผมขอพูดมูลค่าบริษัทของ Facebook บ้างครับ เมื่อปี สองพันห้า เนี่ยครับ Facebook เนี่ยมีมูลค่าแค่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันเนี่ยครับ Facebook ครับมีมูลค่ามากกว่า หกแสน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้รายได้ของ Facebook เนี่ยครับมาจากไหน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับรายได้ของ Facebook มาจาก การโฆษณา แล้วก็อื่นๆอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บริษัทต่อไปที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ คือบริษัท Google ครับ Google เนี่ยครับก่อตั้งวันที่ก่อตั้งเนี่ยครับมีพนักงานแค่ สิบ คนเท่านั้นเอง แต่ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยครับ Google มีพนักงานมากกว่า หนึ่งแสน คน ทีนี้ อันนี้คือ product ของ Google ที่หลายๆคนที่เราทุกคนแทบจะเคยใช้เลยดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map Android Google Sheet Google Translate ทีนี้ผมจะมาพูดถึงมูลค่าบริษัท Google บ้าง มูลค่าบริษัทของ Google เนี่ยครับมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ จำได้ไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ จี ดี พี ประเทศไทย Google เนี่ยครับมีมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญซึ่งใหญ่กว่า จี ดี พี ประเทศไทยคือ หนึ่งจุดแปด เท่าเลยนะครับ แค่บริษัทบริษัทเดียวใหญ่กว่าประเทศไทยทั้งบริษัท บริษัทต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับคือ Apple ครับ Apple เนี่ยครับ ก่อตั้งด้วย สตีฟ จ็อบส์และก็เพื่อนอีกสองคน เอ่อนี่คือ product ทั้งหมดของ Apple นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราทุกคนเคยใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook iMac นาฬิกา ตัว iPod เนี่ยครับก็เป็นเครื่องเสียงที่เปลี่ยนโลกเช่นกันในในยุคนั้นนะครับ ในยุค ปี สองพันหนึ่ง iPhone เนี่ยครับก็ขายได้หลายหลายร้อยล้านเครื่องมากในระยะเวลาต่อปีนะครับ มูลค่าบริษัทของ Apple เนี่ยครับคือ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญ ใหญ่กว่า จี ดี พี ประเทศไทย สอง เท่านะครับ อันนี้คือกำไรของบริษัท Apple ครับที่ผมจะมาให้ดูกัน ก็มี iPhone มี Mac อันนี้ก็เป็นเป็นกำไรที่เขาหาได้นะครับ เขามีนวัตกรรม เขามีความรู้ เขามี อะไรก็ตามที่ประเทศไทยเนี่ยอยากจะก้าวไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้ Microsoft ครับ Microsoft เนี่ยก็ เ เปิดตัวเนี่ยครับในปี หนึ่งเก้า แปดห้า ด้วย Windows หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Microsoft เนี่ยมีมูลค่าตลาดคือ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญเช่นกัน ใหญ่กว่าใหญ่กว่าประเทศไทยคือ หนึ่งจุดแปด เท่าเช่นกันครับ ต่อไปนะครับเป็น บริษัท Netflix ครับ เราทุกคนในช่วงโควิดที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้ดู Netflix กันนะครับ Netflix เนี่ยครับเริ่มมาจากแค่ร้านเช่า ดี วี ดี ครับเสียสมาชิกรายเดือนครับ ปัจจุบันเนี่ย Netflix เนี่ยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านราย ซึ่งรายได้มูลค่าบริษัทเนี่ยก็ สูงมากครับ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะมาเริ่ม ให้ทุกคนเนี่ยครับเล่นเกมจาก ทีนี้ในครั้งต่อไปนะครับผมเนี่ยจะเริ่มสอนให้ทุกคนนะครับ เล่นเกม เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมทำยังไงเด็กเกินไปผู้ใหญ่ทำได้ไหมทำได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มสอนจากเกมง่ายๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ครับ ครับในวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ